โอ้ยเฮียเต็มเต็ม เอาละถึงเวลาปากแข็งลม วอร์มแล้ววันนี้ต้องวอร์มให้เต็มแล้ว วันนี้ลุยสนามจริงแล้ว ไหลไหลไหล ไหลไหลไหล เฮ้ย
พี่ไปไหนอะ
เลยป้ายไอ้เหี้ยโทษนะครับน่าจะเกินมุมนะ ขยับให้ ไหนก็ลงมาแล้ว เฮ้ยตาย โอ้โหเรียบร้อยเลย
นอฟอนนอฟอน
โอเค ก็ได้มั้งก็เขาวิ่งมา
เฮ้ยเชี่ย
ติ๊กรู้จักมั้งพี่
อุ้ย พี่เฉินขอกำลังเสริมกำลังเสริม
อุ้ยไอ้ติ๊กอีกแล้วเหรอติ๊กรู้จักเหรอ
เฮ้ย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 หลุมศพหลุมศพด่วนซ่อมไฟหลุมศพด่วนมาเลยขาใหญ่
วินกระเป๋าอะไรวินกระเป๋าอะไร
กระเป๋า
โอ้เอาไปแดก
หลังหลัง
เฮ้ยโดนเรื่องวะยัด อุ้ยเหี้ยกูหันมาเห็นไอ้สัตว์คนบานเลยหน้าเหี้ย ตอนแรกบอยร้านกูคิดว่ามันมีมึงแก๊งกับแก๊งกูสองแก๊งเหรอวะพอหันฝั่งตรงข้ามนั่นแหละสัตว์บานเลย
เป็นสิบเฮียเป็นสิบ
เออบาน
ยันปะยืนยันปะ
บานเลยไอ้เหี้ยหันมากูคิดโอ้ย
เป็นสิบ เป็นสิบ
สัตว์
เป็นสิบเฮีย
เหี้ยลืมเลย เฮ้ยเหี้ย ไม่สะกิดตัวมันเลยวะไอ้สัตว์
10 ล้อแล้วโดน10 ล้อชน
ไอ้เหี้ยตัวแม่งแข็งปักแบบปักเลยอะ
แล้วโดน10 ล้อชน
ตีแม่งไม่เป็นเหี้ยเลยอะ
ผมโดนตีจนเลือดหมดตาย
เหี้ยนี่น่ากลัวไว้สัตว์คนที่นี่
เขาว่ากันว่าอาเฉินไม่ใช่คนเจ้าคิดเจ้าแค้น
ใครคุยเรื่องเช่ารถไว้เนี่ยคาเมลอนอ่ะเขามาแลนด์อ่ะ เช่ารถอะไรอ่ะ
ใช่ปะ
เฮ้ย โอ้เย็ด โดนหัวกูแบบเหี้ยมากแถวนี้ ถามจริง ไม่โดนหัวเหี้ยเลยอ่ะเนี้ย ไอ้เหี้ยแม่งโดนหัวได้ไงวะไอ้สัตว์
อ้าวก็แค้นนี่
พูดท้ายป่ะพี่
รอบชิงนะ
รอบชิงนะ
รอบชิง
เมมนะเมมนะ ใจเย็นนะใจเย็นนะอย่ารีบนะเลยพี่เปิดให้มาแท็กมาให้กูแท็กให้ เยี่ยมมาก
ขอโทษครับขอโทษครับ
มีใครไม่ชอบ
เยอะเนาะเพื่อน
เมื่ออาเฉินมา1-1กับน้องๆในวอตยู
ไอ้จง
ไอ้จงมึงไอ้จงแพ้พี่
โอเคโอเคแพ้พี่โอ้
ไอ้จง
ม่วงขึ้นกูผิดพลาดนิดหน่อย
มึงให้พี่พรวินโดลาวีออสไปไหมล่ะกำลังมาแรงด้วยน้องมาโก้บอก
ไอ้จองเบามือหน่อยจอง เฮ้ย
ตัด
ว้า
โอ้ยเฮีย หน้าแม่งโคตรเป๊ะเลยสัส
อย่าให้มีครั้งที่3เด็ดขาดอ๋อได้ ครั้งที่4เนี่ยไม่ควร
น้ำมันเพิ่งโดนใบที่นู่นมา
ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวมันโดน
ขออีกที
ก็ต้อนรับมันด้วยแล้วกัน
ขออีกทีขออีกที
โอเคครับโอเค
มาเสียงดังเลย
เมื่อกี้คาใจ
เดี๋ยวมานี่โดน
ไม่คิดเลย ไอชอนออกมาดิมาดิน้อง
อุ้ยอุ้ย
แล้วตาใครตา
มึงอย่าแพ้มันนะกูบอกให้มันแพ้มัน ไม่ให้มึงแก้นะ
ทำไมเวลากูแข่งรับมันถึงเป็นแบบนี้วะ อีกที อาจจะห่างมือกันไป จบนะ
พี่เฉินพี่ต้องยอมรับยอมจริงๆว่ะ
ไอโจ ออกมา
โอ้ย
เพื่ออะไรวะ
นั่นดิว่าตีกันเองทำไมนี่
มันร้อนวิชาเพื่ออะไรวะ
หลบหลบหลบตัวตึงซ่อมไฟมาถึงแล้ว บอลโดเนตมา10 บาท ผมดูพี่5 ปี
โอ้โหชิต
ขาด
ยกคนละมุมเฮียมุมร้อยฝั่งนี้
น้องจากม.5 ตอนนี้ปี 3 ละ
ใช่ปะเนี่ยตีกูทำเฮียอะไรวะไอ้สัตว์ แล้วโดนหัวกูด้วยไงปัญหา
บางบิดโดเนต
ของฝากนักกอล์ฟ
บาท
โอ้โหเฮียเรียบร้อยเลยเข้ามุมเลยสัตว์ เฮ้ย เฮ้ยเฮียโดนนี่สัตว์
วินปั๊มหอยนะวิน
เต็มโอ้โหเต็มเหมือนกัน ยังเล่นต่อนะพี่ชูไป โอ้เฮียละ โอ้โดนเอาไว้เฮีย ชุบหลอดไม่ขึ้นด้วยสัตว์เอ้ย
ไม่ไหว
ไม่นิ่งป่ะกายอย่างนี้เรียกว่าไม่นิ่งป่ะ
ใช่ครับใช่ครับถูกครับ
คือไม่ถ้าถามพี่อะหลงอะมันเก่งนะแต่พอตั้งแต่ว่าหน้ามันเปลี่ยนอะคือ
สั่นกระโดดไงกระโดด
ดับ
เอาใหม่ครับ
ดับไปดับไป
เอาใหม่พี่หลงเอาใหม่แก้ได้พี่หลงสู้ๆครับพี่หลง
เฮ้ย เฮ้ย ถีบตลบ
ลงไหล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 
เหี้ยนกสองหัวไอ้หน้า
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวอย่างนี้ไม่นิ่งพี่หลงอย่างนี้เรียกไม่นิ่งถูกไหมพี่ชาย
ไม่ไหวไม่ไหว
ไม่ไหวไม่ไหวทรงไม่ไหวเลย
ไม่หัวตั้งไม่ต้องมาหาเพื่อน
ใช่หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ใช่ป่ะเนี่ย
ไปเลยมึงไปเลย
ใช่ป่ะเนี่ย มึงใช่ป่ะเนี่ย
อะไรพี่สู้ๆพี่ไหวพี่ไหวเอาใหม่เอาใหม่
สู้ๆแก้ได้ครับ
เมื่อกี้ที่กูได้ใช่เหรอวะ
แก้ได้ครับ
มา โอ้เย็ดแม่แม่งสิ่งโคตรชัวร์เลยเฮียหลง
ขาอ่อนหรือเปล่านี่ขาอ่อนหรือเปล่าพี่อันนี้
ไวเกินวินนี้จบไวเกินโอ้ยยังไม่ทันดูเลยจบไว
เฮียแม่งสิ่งโคตรชัวร์นะเฮียหลงเนี่ยเวลาแม่งสิง
จบไวจ้า
กูขออีกที
อุ้ย อุ้ย ยังไม่ออกสักไม้
ลง
สวยครับพี่หลงสวยครับพี่หลงลงไหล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 
กูขออีกทีแต่เป็นมาเช
ความสนุกแบบนี้หาได้เฉพาะในไลฟ์สด Edwin Official เท่านั้นนะ